วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ คอมมานโดกล้าตาย โดย สยุมภู ทศพล ฮาปูนเบิร์ดด็อก15เรากำลังจะไปถึงคุณในอีก5นาทีข้างหน้ารายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายให้ทราบด้วย รายละเอียดเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนอกจากว่าจรวดไม่ทราบชนิดของฝ่ายตรงข้ามมีอำนาจการยิงค่อนข้างจะแม่นยำขอแนะนำให้ใช้วิธี mark เป้าในระดับสูงรับข่าวถูกต้องเราจะใช้เพดานบิน 8,000 ฟิตในการยิงจรวด mark เป้าช่วยปรับการยิงให้ด้วย เสียงเบิร์ดด็อกบินใกล้เข้ามาจนมองเห็นตัวด้วยเพดานบินสูงกว่าตัวที่แล้วมากมุ่งหน้าเข้าหาภูหมอกเห็นแสงไฟแวบออกทางใต้ปีกเมื่อจรวดควันได้ถูกยิงออกไปคราวนี้ไม่มีจรวดประหลาดถูกยิงออกจากฐานลูกจรวด mark เป้าตกเลยเป้าหมายไปทางทิศเหนือประมาณ30เมตร ฮาปูนรายงานทางวิทยุขึ้นไปให้นักบินทราบ ไอ้ปากหมาเลี้ยวตีวงเข้าเป้าหมายอีกครั้งด้วยความชะล่าใจ จรวดลูกที่สองถูกยิงเข้าใส่เป้าหมายอีกครั้ง มันตกลงบนกลางฐานพอดี แต่ในขณะที่ไอ้ปากหมากำลังดึงหัวขึ้นหาระยะสูงปตอ.ขนาด 40 มิลลิเมตรชนิดแตกอากาศก็คำรามขึ้น ลูกปืนไปแตกกลางอากาศเป็นกลุ่มดักเส้นทางบินของไอ้ปากหมาทางด้านหน้าไว้หมด นักบินดึงเครื่องลงต่ำและตีวงออกทางซ้าย แต่ก็ไปไม่พ้นเมื่อลูกปืนอีกกลุ่มหนึ่งเจาะเข้าบริเวณส่วนหางอย่างจังจนขาดออกจากตัวเครื่อง เครื่องบินเสียการทรงตัวควงสว่านลงสู่พื้นดินนักบินสองคนรีบดีดตัวออกมาแต่อีกคนหนึ่งเคราะห์ร้ายเพราะร่มชูชีพไม่ยอมทำงานร่างจึงกระแทกกับพื้นดินจนแหลกเหลวเสียงคำรามก้องของเครื่องบินเจ็ตพุ่งสวนลูกปตอลงมา ลำตัวของมันลายพร้อยด้วยสีพลาง มันจะเป็นอะไรอื่นไปไม่ได้นอกจากแฟนทอม F4C จากสนามบินที่น้ำพอง ลูกระเบิดขนาด500ปอนด์ปลิวเข้าหาเป้าหมายจากการคำนวณของคอมพิวเตอร์ไฟสว่างแวบขึ้นกลางฐานมีจำนวนถึง10จุดด้วยกัน แล้วเสียงที่ดังจากอำนาจการระเบิดก็ดังก้องไปทั้งทั่วหุบเขา พวกสโคปรวมทั้งเพลิงรบต่างก็หาที่ยึดจับกันจ้าระหวั่นเมื่อภูเขาทั้งลูกมีอาการโยกเหมือนเปลที่กำลังแกว่งคล้ายกับแผ่นดินไหว เพราะอำนาจการระเบิดของระเบิดขนาด500ปอนด์ถึง10ลูก ที่ทิ้งลงมาจากแฟนทอมเครื่องนั้น ถูกต้องแล้วขอให้ทำลายต่อไปแล้วจะคอยปรับให้ภูเขาทั้งลูกสะเทือนเลือนลั่นเพราะฤทธิ์จากระเบิดที่บินเข้าถล่มลูกแล้วลูกเล่าปตอเงียบเสียงไปตั้งแต่ลูกถล่มด้วยแฟนทอมลำแรก จรวดประหลาดถูกยิงออกมาอย่างหนาแน่นแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับเครื่องบินรบเหล่านั้นได้เพราะมันใช้เพดานในการดำทิ้งระเบิดสูงเหลือเกิน และในเวลาอันไม่นานนักจรวดแปลกประหลาดเหล่านั้นก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย พอหมดจากเครื่องบินไอพ่นก็ติดตามด้วยเครื่องบินใบพัด A1 อันมีประสิทธิภาพไม่ด้อยไปกว่าไอพ่นเท่าใดนัก ก็เริ่มทยอยเข้าโจมตีทั้งระเบิดและปืนกล เสียงตะโกนสั่งงานเป็นภาษาลาวสลับยวนดังประสานกับเสียงระเบิดและหากระสุนปืนเสียงฝีเท้าของพวกมันดังอยู่รอบตัวของพวกสโคปที่กบดานนิ่งอยู่ใต้เหลือบเขาฮาปูนจากสโคบิเดอร์ช่วยสั่ง gunship ยิงไล่พวกข้าศึกที่เกาะอยู่ตามสันเขาให้ด้วย เราอยู่ที่ปลอดภัยไม่ต้องห่วงสั่งถล่มได้เลยเราจะขึ้นไปพิสูจน์ซากฐานของมันหลังจาก gunship ไล่พวกมันออกไปหมดแล้ว โอเคพอเอวันโจมตีเสร็จผมจะให้ม้าขาวช่วยเคลียร์พื้นที่ให้เสียงของเอวันเงียบไปสัก3 นาทีเสียงโรเตอร์ตัดอากาศของ gunship ก็เข้ามาแทนที่ พวกทหารของข้าศึกที่ยังเกาะอยู่ข้างฐานเริ่มทยอยหนีกันอีกเมื่อถูกกระสุนเหล็กจาก gunship พ่นเข้าใส่ มีพวกทหารขบวนการประเทศลาว 2-3 คนพัดเข้ามาในเหลือบหินที่พวกสโคบหลบอยู่เลยถูกจิ้มด้วยโบวี่ตายสนิทเพราะพวกของเพิงรบคอยจ้องตะครุบอยู่แล้วม้าขาวยังคงผลักดันให้ข้าศึกออกห่างไปทางตีนเขาเพิงรบส่งสัญญาณไปให้ย่านางทองสุกเข้ามาหาเจ้าแหลมคลานเข้ามาสมทบด้วยเพราะความเสือกแยกออกเป็นนากระดานห่างกันประมาณ10 เมตรต่อคน เคลื่อนที่ให้เร็วที่สุด ขึ้นตรวจค้นบนยอดเขา จะบ่ยึดพื้นที่ถอนตัวกลับลงสนามบินนำอยู่ทันทีเมื่อการตรวจค้นสิ้นสุดลงพี่เพลิง และไอ้กับระเบิดรอบฐานจะทำยังไงกับมันน่ะพวกเราขืนวิ่งเข้าไปมันจะไม่รอดนะระยะทางตั้งเกือบ300 เมตรระเบิดที่ไหนมันจะมาหลงเหลืออยู่อีกมึงไม่เห็นเหรอเครื่องบินมันทิ้งระเบิดหรอวะ ต่อให้โคตรระเบิดมันก็ทนอยู่ไม่ได้ ป่านนี้มันระเบิดไปหมดแล้วเอ้าเต็มตัวออกเดินทาง เพิงรบชะโงกหน้าออกจากหลืบหินตรวจดูสถานการณ์รอบๆตัวแล้วให้สัญญาณพวกสโคปทั้งหมดออกเดินทางโดยตั้งเป็นแถวหน้ากระดานเดินกึ่งวิ่งเข้าหาเป้าหมายบนยอดเขาช้าหน่อยได้ไหมไอจะแย่อยู่แล้ว โอ้ยแม่งชันชิบหายเลยอู้ แสบตาไปหมดแล้วเนี่ยเจ้าสกายบลูวิ่งไปโอดครวญไปเพราะความสูงชันเกือบ70 องศาและกลิ่นกำมะถันจากลูกระเบิดทำให้การหายใจเป็นไปด้วยความยากลำบากเพิงรบต้องคอยวิ่งขนาบทางด้านหลังเพราะกลัวจะพลัดหลงจากสามัญสำนึกของเขาบอกตัวเองว่าอเมริกันคนนี้คงมีความสำคัญมากทีเดียวไม่เช่นนั้นทางบลูชิปคงไม่ส่งลงมาเสี่ยงตายกับพวกเขาในครั้งนี้และในคำสั่งของบลูชิปยังย้ำอีกว่า มันจะเป็นอันตรายไม่ได้เป็นอันขาดตรวจดูทุกเบิม ฆ่าทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เหตุการณ์ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจเท่าใดนัก เพราะตลอดทั้งฐานยังปกคลุมไปด้วยควันและฝุ่นจากแรงระเบิดที่เครื่องบินทิ้งลงมา เขาสั่งให้ลูกน้องทำการตรวจทุกเบิมเพื่อความปลอดภัยในสมรภูมิการฆ่าหรือถูกฆ่าคือผลลัพธ์อันเที่ยงแท้แน่นอนของนักรบทุกผู้ทุกนาม เขาดึงสกายบลูเข้าไปดูรางไม้ที่ล้มระเนระนาดเพื่อต้องการพิสูจน์ให้ทราบว่ามันเป็นอะไรกันแน่ นี่มันไม่เห็นมีอุปกรณ์อะไรเลยนี่หว่านอกจากรางไม้เฉยๆเท่านั้น ลองสำรวจให้ทั่วๆอีกทีสิเพราะไอ้รางไม้เปล่าๆมันคงจะไม่สร้างเอาไว้หรอกไอ้เชื่อแน่เหลือเกินว่ามันจะต้องเป็นรางสำหรับยิงอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกับจรวดนายครูนายครูมาเบิ่งบั้งไฟหลายหลายจักมันสิเก็บเอาไว้เฮ็ดหยังนี่ บักสีวิ่งหน้าเลือดมารายงานด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้นชีโบชีเยไปทางเบิมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของฐาน เพิงรบตัดสินใจเดินตามมันไปโดยปล่อยให้สกายบูยืนพิจารณารางไม้อยู่คนเดียวพอโผล่เข้าไปในเบิมเพิงรบก็ต้องตะลึงเพราะในนั้นอัดแน่นไปด้วยบั้งไฟที่ทำด้วยท่อน้ำขนาด3นิ้วยาวประมาณ2เมตร เขาตรงไปหยิบอันแรกขึ้นมาพิจารณาอย่างใกล้ชิดมันก็บั้งไฟธรรมดานี่หว่าไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรมากมายเลยอ่ะขอให้ไอดูอย่างใกล้ชิดหน่อยสกายบลูซึ่งมายืนอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอบั้งไฟอันที่เพลิงรบกำลังพิจารณาอยู่เขาก็ยื่นส่งให้โดยดีสกายบลูรับเอาไปพิจารณาอย่างละเอียดแต่ความมืดภายในเบลิมช่วยอะไรไม่ได้มากนักเขาจึงหิ้วมันออกมาจากเบลิมใช้ตัวของบ้องไฟตีเข้ากับไม้ดินขับที่บรรจุอยู่ภายในไหลออกมามันมีสีที่ค่อนข้างคล้ำออกไปทางเหลืองสกายบลูหยิบขึ้นมาดูและยกขึ้นแตะจมูกพิสูจน์ My God นี่มันเป็นดินขับที่ใช้กับจรวดนี่หว่ามันเป็นชนิดเดียวกับที่จีนแดงใช้อะแต่ทำไมมาเสือกมาบรรจุอย่างนี้ท่อเหล็กได้วะ ไอไม่เข้าใจเลยจริงๆอะ เพิงรบหยิบขึ้นมาดมดูมั่งกลิ่นของมันคล้ายกับดินระเบิดซีโฟของอเมริกันแต่กลิ่นค่อนข้างฉุนกว่าตัวเขาเองไม่มีความรู้ทางด้านนี้มากนักสกายบลูหยิบกล้องถ่ายรูปพร้อมแฟลชเดินเข้าไปในเบริมที่เก็บบั้งไฟและเริ่มถ่ายรูปทุกแง่ทุกมุมของมันสโคปิเดอร์จากฮาปูนผมขอ gunship คืนด้วยทางเรากำลังแย่มันโหมบุกเหลือเกินเสียงเรียกจากฮาปูนต้องการ gunship ที่กำลังไล่ยิงพวกทหารขบวนการประเทศลาวลงไปทางตีนเขาเสียงการปะทะจากภูฟ้าสามารถได้ยินอย่างชัดเจนตรงบริเวณที่เขายืนอยู่เสียงอาวุธหนักที่ดังสลับเป็นระยะนั้นเป็นเครื่องแสดงว่าการรุกครั้งนี้ของข้าศึกหนักทีเดียว แน่ละมันจะต้องยึดเอารังของมันคืนและด้วยกำลังเพียงแค่หยิบมือของทหารเสือผ่านคงจะต้านการบุกไม่ได้นานจึงจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องเอา gunship กลับไปช่วยโอเคคุณเอาไปเลยทางผมหมดความจำเป็นแล้ว gunship ทั้ง3ตัวบินเกาะหมู่กันมายังภูฟ้าพวกสโคปเสร็จสิ้นจากการตรวจเบลิมไม่มีเอกสารอะไรมากนักนอกจากบั้งไฟปริศนาที่ยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้ เตรียมตัวถอนกำลังมีเวลาอีก5 นาทีเติมน้ำเติมน้าให้เรียบร้อยเราจะเคลื่อนไปสนามบินน้ำยุจากนั้นก็ไปอันหมดภารกิจสกายบลู หมดเวลาที่จะสนใจกับเศษเหล็กพวกนั้นแล้วเราจะต้องเดินทางไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ไอ้พวกนั้นมันจะขึ้นมาถลกหนังหัวเพลิงรบเดินไปลากแขนสกายบลูขึ้นมาจากเบิมเพราะมันไม่มีทีท่าว่าจะไม่ยอมไปไหน มัวง่วนอยู่กับบ้องไฟที่กองพะเนินเทินทึกอยู่นายครูเฝ้าย่างเถอะพวกมันกำลังจะขึ้นมาแล้วนี่ย่านางทองสุกวิ่งขึ้นมาบอกขณะที่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากสกายบลูให้ออกมาจากเบิมถอนตัวได้ลงไปร่วมกันที่ปลายเดินย่นถ้ามีการปะทะให้ล่อข้าศึกออกจากหมู่เด้อไปเอิ้นเจ้าแหลมมาหาคอยด้วยและพวกเจ้าก็พากันไปโลดย่านางทองสุกวิ่งหายไปสักครู่เจ้าแหลมก็วิ่งหน้าเลือดเข้ามาหาพี่เพิงรีบเข้าเหอะมันมากันยังกับฝูงมดและดำพืชไปหมดเลยเพิงรบชะโงกหน้าออกไปมองจริงอย่างที่เจ้าแหลมว่าทหารเกี่ยวปนทหารลาวจำนวนไม่น้อยทีเดียวกำลังมุ่งหน้ากลับฐานหลังจากกันชิปพากันกลับไปภูฟ้าเพื่อช่วยหัวหน้าพยัคฆ์ป้องกันฐานแหลมแกยิงล่อเอาไว้ก่อนนะจะพาสกายบลูลงไปด้านหลังไม่ต้องยิงนานนะรีบตามฉันไปให้ทันเอา M72 ถล่มมันสักลูกนะจะได้หยุดวิ่งเป็นไอ้บ้าหอบฟางเสียที พี่เพลิงไปเลยเดี๋ยวแหลมจะสำแดงฝีมือให้ดูเองเพลิงพาสกายบลูวิ่งลงมาทางด้านหลังเขาเจ้าแหลมกระชากลำกล้อง M72 เล็งเข้าใส่กลุ่มทหารของข้าศึกที่กำลังวิ่งเกาะกลุ่มกันมาโดยไม่รู้ว่ามฤตยูกำลังรออยู่ ทหารกลุ่มแรกที่วิ่งขึ้นมาอย่างร้อนรน ล้มกลิ้งระเนระนาดด้วยอำนาจการทำลายของจรวดต่อสู้รถถัง บางคนที่โดนเข้าจังๆร่างกายถึงกับถูกแบ่งออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หาปูนผมว่าไม่ไหวแล้วนะ มันเกาะติดฐานแล้วหัวหน้าพยัคฆ์เอ่ยปรึกษากหาปูนขึ้นอย่างกังวลเพราะข้าศึกจำนวนมากได้รุกเข้าติดฐานในระยะนี้ปืนกลไม่สามารถจะใช้ได้เลยและกำลังประมาณ1 ต่อ 10ต่อให้เป็นเทวดาก็เอาไม่อยู่รอเดี๋ยวครับผมขอกันชิปกลับมาจากภูหมอกแล้วและคงยึดต่อไปไม่ได้แน่ แต่ผมจะให้กันชิปยิงเปิดทางลงไปรวมกันที่สนามบินทางบก.จะส่งเครื่องมารับที่นั่นหาปูนจากม้าขาว65ขอรายละเอียดเป้าหมายให้ด้วยเราสามารถบินได้อีกเพียง15 นาทีเท่านั้นข้าศึกเกาะติดฐานเลยครับขอยิงเปิดทางทิศใต้ให้ด้วยเราจะถอนตัวลงสนามบินน้ำยุโอเคเราจะเปิดทางให้เดี๋ยวนี้เลยม้าขาวทั้ง3ตัวเปิดฉากการยิงแหวกทางให้กองกำลังเสือผ่านถอนตัวตามลงมา ท่ามกลางการต่อต้านอย่างเหนียวแน่นของข้าศึก หัวหน้ามาทางนี้ครับเหลือเวลาอีก5 นาทีเท่านั้นสำหรับการยิง cover ให้พยายามกันไว้อย่าแตกออกอีกไม่นานก็คงพ้นหาปูนหันไปตะโกนบอกหัวหน้าพยัคฆ์ที่กำลังหันดีหันขวางไม่ทราบจะไปทางไหนดีพวกเสือพรานที่กลัวตายบางคนวิ่งถลาออกไปข้างหน้ามากเกินไปจึงกลายเป็นเป้ากระสุนของกันชิปที่ยิงเบิกทางให้เบื้องหน้า พวกข้าศึกยังรวมกำลังกันไม่ติดเพราะการยิงอย่างได้ผลของกันชิปทั้ง3ตัวทั้งหมดมุ่งหน้าลงสู่สนามบินน้ำยูโดยมีพวกทหารขบวนการประเทศลาวล่าตามอย่างไม่ลดละ ยิ่งเมื่อกันชิปต้องผละออกจากสนามรบการร่นถอยด้วยการเดินจึงไม่ทันการต้องใช้วิธีการวิ่งแทนเนื่องจากพวกข้าศึกชาร์จเข้าใส่อย่างไม่กลัวตาย วิ่งข้ามสนามบินเข้าไปยังที่ตั้งของทหารลาวหัวหน้าพยัคฆ์ตะโกนสั่งลูกน้องเมื่อทุกคนหลุดพ้นจากภูฟ้าลงมาได้ตอนนี้การเคลื่อนที่เป็นไปในแบบตัวใครตัวมันไม่มีการยิงตอบโต้ ความเร็วเท่านั้นที่จะช่วยได้มากกลุ่มแรกวิ่งผ่านสนามบินเข้าไปในกองพันรักษาสนามบินของทหารลาวฝ่ายขวาพอกลุ่มที่สองจะวิ่งตามไปก็ต้องชะงักเพราะเสียงปืนของการต่อสู้จากกลุ่มแรกที่วิ่งเข้าไป อย่าเข้ามาทหารแก้วทั้งนั้นทหารลาวแตกไปหมดแล้ว ทหารไทยคนหนึ่งวิ่งกลับออกมาในสภาพเลือดท่วมตัวตะโกนบอกเพื่อนที่กำลังตะลึงอยู่กับเหตุการณ์แล้วล้มลงสิ้นใจอยู่กลางสนามบินฮาปูนเบรกตัวเองอย่างแรงหลังจากได้ยินเสียงของทหารผู้นั้นตะโกนบอก พวกที่กำลังจะวิ่งเข้าถอยข้ามกับสนามบินทันทีเสียงปืนอากาและ RPG ระดมยิงไล่หลังเป็นห่าฝน เอาไงกันดีคุณฮาปูนเราเข้าไปไม่ได้แน่เพราะมันเต็มไปหมดเลยหัวหน้าพยัคฆ์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนรนเมื่อเห็นเหตุการณ์แบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นการแตกของทหารลาวกองพันนี้ไม่มีใครสามารถทราบได้แม้แต่หน่วยเหนือที่เชียงลมสิ่งที่คิดว่าเป็นของง่ายๆบัดนี้มันยากเสียแล้วเมื่อหนทางถูกปิดตันข้างหน้าเราไปไม่ได้ข้างหลังเราก็ไปไม่ได้และอีกสองทางคือซ้ายขวาผมว่าเราควรไปทางขวาจับลำน้ำทาเอาไว้อาจจะเดินถึงห้วยทรายได้โดยไม่ยากนักเอาเลยตามที่คุณบอกขืนช้ามันจะไม่มีทางเลือกให้พวกเราหัวหน้าพยัคฆ์ฮาปูนและทหารเสือพรานซึ่งเหลือกำลังอยู่อีก10 คน วิ่งตัดข้ามสนามบินมุ่งสู่ทิศใต้ท่ามกลางหากระสุนโปรยปลายอยู่รอบตัวเสือพรานสองคนที่วิ่งนำอยู่เบื้องหน้าผงะขึ้นตะกายอากาศเมื่อถูกกระสุนอากาศเขาเต็มแผ่นอก ไม่ต้องมีการตรวจดูอาการให้เสียเวลาที่เหลือพยายามวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อข้ามสนามบินซึ่งมีแนวป่าเป็นฉากกำบังอย่างดีทั้งสองข้างของมันหักไปทางใต้ตลอดจับลำน้ำทาเอาไว้หัวหน้าพยัคฆ์ตะโกนสั่งลูกน้องที่เหลืออยู่เมื่อสามารถวิ่งผ่านสนามมาได้พี่เพลิงได้ยินเสียงปืนทางสนามบินไหมท่าทางมันยังพิกลนะ กำลังฟังอยู่รู้สึกจะมีการปะทะแต่เสียงปืนไม่หนาแน่นเท่าที่ควรแสดงว่าการปะทะเกิดขึ้นจากกำลังส่วนน้อยสงสัยจะเป็นพวกเราแต่ปะทะกับพวกไหนไม่ค่อยแน่ใจว่ะเพราะเสียงมันไกลมากฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงปืนชนิดไหนอากาแน่นอนขาน้อยรับรองบ่ผิดย่านางทองสุขเอ่ยทำลายความสงสัยของคนทั้งสองด้วยความเชื่อมั่นในหูของตนเองขาน้อยขอยืนยันอีกคนหนึ่ง มันเป็นเสียงอากาอีหลีบักสีกล่าวยืนยันคำของย่านางทองสุขขึ้นมาอีกคนถ้าแม่นอากาแสดงว่าพวกทหารลาวที่อยู่ป้องกันเดินย่นแตกเบิดแล้วบักสีเอาทหารไป2 คน ไปเบิ่งจักหน่อยดูแล้วกลับมารายงานคอยอยู่วังนี้เด้อ พวกที่เหลือกระจายกันออกระวังป้องกันให้ดี พวกสโคปที่เหลือกระจายกันออกซ่อนตัวตามต้นไม้สกายบลูก้มตัวลงนั่งอยู่อย่างเหนื่อยอ่อน พอรู้ว่าเพิงรบสั่งให้ทุกคนพัก หลังจากที่ต้องวิ่งวิ่งเดินเดินหลบหนีจากการไล่ล่าของพวกทหารขบวนการประเทศลาวผสมทหารแก้วเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า6 กิโลเมตร ในภูมิประเทศค่อนข้างสูงและเป็นป่าทึบ พวกสโคปหายไปหนึ่งคนและไม่ทราบชะตากรรมที่แน่นอนเพราะการเดินทางเป็นแบบตัวใครตัวมันพี่เพิงได้ยินไหมเสียงปืนกลหนักสงสัยพวกเราไม่เหลือแน่แล้วเจ้าแหลมปลาดเข้ามากระซิบเมื่อได้ยินเสียงปืนกลหนักสอดแทรกอยู่ในเสียงอาวุธนานาชนิดขณะนี้พวกเขาอยู่ห่างจากสนามบินประมาณ1 กิโลเมตรนับว่าไม่ไกลเกินไปในการจำแนกเสียงอาวุธต่างๆแต่ภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบเสียงอาวุธจึงอาจเพี้ยนไปบ้างก็ตามไอชาตินรกพวกที่เฝ้าสนามบินคงแตกไปหมดแล้วแม่งไม่ยอมรายงานให้ทางเราทราบเลยพวกเราคงหลงไอ้แก้วเขาเต็มเปาแน่เพิ่งรบสะบัดออกมาอย่างเครียดแค้นจากการกระทำของทหารลาวฝ่ายขวาที่มีหน้าที่ป้องกันสนามบินซึ่งไม่ยอมรายงานการถอนตัวให้พวกเขาทราบ จึงทำให้พวกที่ Action จึงทำให้พวกที่แตกลงมาจากยอดเขาต้องมาเจอกับการลอบโจมตีจากพวกข้าศึกทางเบื้องล่างอีกพี่เพิงลองติดต่อกับหาปูนทางวิทยุดูสิครับวิทยุหาอะไรมันพังไปตั้งแต่ลงมายังไม่ถึงตีนเขาเลยฉันเลยเหวี่ยงทิ้งไปแล้วแต่ถ้าเผื่อเราไปสมทบกับพวกนั้นไม่ทันนะก็เป็นอันว่าเราต้องเดินทางด้วยเท้าไปให้ถึงห้วยทราย เรื่องจะขอฮอมารับเป็นอันหมดหวังลองถามสกายบลูดูสิครับมันอาจจะติดเอาไว้ในเป้บ้างก็ได้นะเพิงรบเขย่าร่างของสกายบลูที่กำลังนอนอย่างมีความสุขมันงัวเงียลืมตาขึ้นเพิงรบจึงแจ้งจุดประสงค์ให้ทราบมันเสือกเป้สนามมาให้แล้วก็เริ่มหลับต่อไป